ก็ สวัสดีกันด้วยนะครับผมพบกับช่องน้าป๊อป 3D เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธี การเปลี่ยนสีรถ เกี่ยวครับป.เจริญการช่างนะครับ 2019 นะครับผม โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกครับไปที่ My Computer ของเรานะครับผมแล้วก็My Document นะครับผมหรือว่าเอกสารนะครับ แล้วก็มาที่ My Game แล้วก็ Farming Simulator 19 นะครับผมแล้วไป ตรง Mod ครับ คันที่ น้าป๊อปจะมาสอนวันนี้ก็เป็นป.เจริญนะครับ ตัวนี้เลยครับผม ถ้าน้องๆท่านใดที่ซื้อไฟล์นี้ไปครับผมชื่อจะ เหมือนกันครับแบบนี้ครับอันดับแรกครับ จะเป็นไฟล์ zip นะครับผมแบบนี้นะฮะ เราต้องคลิกขวาแล้วก็ แตกไฟล์ครับตัวนี้เลยครับตัวที่ล่างสุดนะครับ ตัวนี้ครับ พอเราคลิกเข้าไปมันก็จะ แตกมาเป็นไฟล์แบบนี้นะครับสีเหลืองๆนะครับผม โอเคป.เจริญ ตัวนี้นะครับผมแล้วก็คลิกเข้าไปในโฟลเดอร์นะครับก็จะมีไฟล์ เป็นไฟล์โปรแกรม i3D นะครับผม น้องๆต้องลงโปรแกรม Giant ก่อนนะครับผมเป็นโปรแกรมนี้นะฮะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ แนะนำเป็น เวอร์ชันนี้เลยครับผม 8.2.2 นะครับผมโอเคนะครับผม มาดูกันต่อเลยนะครับ ก็เราก็ คลิกขวา Open เลยครับผม ก็จะเป็นเวอร์ชัน8 นะครับ ถ้าเป็นFarming 19 นะครับผมโอเคเปิดเข้าไป รอสักครู่นะครับผม โอเคนะครับเราก็จะได้รถประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็น รถที่แจกเลยนะครับผมถ้าใครทำตามก็ คล้ายๆกันนะครับผมโอเคครับผมเปิดรถมาเลยนะครับ ลงโปรแกรมใหม่ตรงนี้จะไม่มีนะครับผม มันจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำไปทีละนิดครับ อันดับแรกครับ เราก็ มาเปิดหน้าต่าง Material นะครับ ตรงนี้ครับ มาที่ Windows นะครับ แล้วก็ Material Editor Editing ครับผม โอเคครับ มันก็จะโชว์ ฝั่งขวามืออย่างนี้นะฮะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยครับผม คันนี้เป็นสีแดงครับผม เราจะมาเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินแล้วกันครับผม โอเค อันดับแรกก็มาฝั่งซ้ายมือนะครับ จะมีเครื่องหมายบวกนะครับ คลิกเข้าไปมันก็จะมี โฟลเดอร์ที่ซ่อนอยู่ครับผม คลิกไป1ทีครับ แล้วก็ คลิกเข้าไปอีก1ทีครับ ตรงไหน ตัวนี้ทำตามผมเลยนะฮะ จากนั้นนะครับผมมาดูคำว่า body ครับ ตัวนี้เลยนะฮะ ก็ คลิกเข้าไปอีกนะครับผมก็จะมีไฟล์แยก เป็นชิ้นส่วนต่างๆของ รถคันนี้เลยนะครับผม อันนี้เราจะมาเปลี่ยนสี ตัวโครงครับ โครงก็เป็นเฟรมนะครับผม เฟรมตัวนี้เลยนะฮะ โอเค พอเราคลิกไปแล้วครับผม มันก็จะ โชว์ว่าเราเลือกตัวไหนนะครับ ก็จะเป็น เขียวๆขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับผม มาฝั่งขวาครับ มาตรงที่ Material ตัวนี้ครับ คันนี้ จะมีแมทอยู่3อย่างครับ เรามาเปลี่ยนตัวด้านบนสุดก่อนนะครับผม เป็น blue นะฮะ เลือกตัว blue ด้านบนนะครับ แล้วก็มาตรงที่ ตรงนี้ครับคำว่า color นะครับผม ก็คลิกตรงไข่ปลาตัวนี้เลยนะครับ มันก็จะขึ้นแถบ สีขึ้นมาให้เราเลือกนะครับผมว่าเราต้องการสีอะไรครับ ผมจะพอใจอยู่ประมาณสีนี้นะครับ กดโอเคไปเลยนะครับผม เนี่ยสังเกตว่า สีเปลี่ยนไปตามที่เราเลือกแล้วนะครับผม โอเคนะครับผม เดี๋ยวผมคลิกข้างนอกให้มัน ดูชัดๆนะ นี่ครับ แล้วก็จะเป็นสีน้ำเงินแล้วนะครับผม โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น ความเงาความด้านของสีนะครับ ลองปรับเล่นดูกันได้ครับ เดี๋ยวผมลองปรับให้ดูครับ มันก็จะออกเงาเงาครับ ประมาณนี้ครับ ตามใจชอบเลยนะครับผม โอเคนะฮะ ก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ จะได้ทำคลิปใหม่ๆให้น้องๆได้ มาดูกันนะครับผม โอเคครับ พอเราได้สีที่เราต้องการแล้วนะครับผม ก็กด เซฟตรงนี้ได้เลยนะครับผม คลิกไปหนึ่งทีนะครับ ปั๊บเรียบร้อยครับ
อาบน้ำแล้วเหรอ
จากนั้นเราก็ปิดโปรแกรมไปเลยนะครับผม พอเซฟเรียบร้อยเสร็จ ปิดโปรแกรมไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับ
ไปเล่นกัน ไปเล่นก่อน
ก็ได้ไฟล์ ตัวนี้แล้วนะครับผม เราต้องลบ ไฟล์ที่เรา ต้นฉบับนะครับผมลบออกเลยนะครับ แล้วเราก็จะได้ไฟล์ อันใหม่
ลาก่อน
คือตัวนี้นะครับผม เวลาเล่นมันจะไม่ทับกันนะฮะ ก็ จะประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับผมขอบคุณน้องๆที่รับชม คลิปนี้เลยนะครับ ก็น้าป๊อปก็ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม